ทำไมเราจะต้องใช้วิเคราะห์ธุรกิจนะคะ ก็เพื่อที่จะติดตามประสิทธิภาพการทำงานแบบเรียลไทม์นะคะ ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดเพื่อเพิ่มยอดขาย แล้วก็ติดตามประสิทธิภาพของกลยุทธ์ที่เราใช้ อาจจะพูดเหมือนกลยุทธ์เลยเหรอ กลยุทธ์คืออะไร จริงๆกลยุทธ์ก็ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนมากหรอกแค่ สมมติคุณกำหนดว่าเดือนนี้คุณอยากได้เท่านั้นเท่านี้ คุณก็ไปเตรียมโปรโมชั่นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้ นี่ก็เรียกว่ากลยุทธ์แล้ว แต่อาจจะเขียนมาว่า ถ้าทำแบบนี้แล้วจะได้แบบนี้ มีการเผื่อว่ามันไม่ได้แบบนี้เป๊ะๆ ก็อาจจะต้องเพิ่มการทำไอ้นู่นไอ้นี่เข้าไปอะไรแบบนี้ก็คือการวางกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการแสดงผลแบบเรียลไทม์นะคะ อาจจะเห็นว่า ในร้านค้าเนี้ยมียอดขายศูนย์บาท ฉะนั้นการดูแบบเรียลไทม์เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ถ้าตัวเลขสีเหลืองเนี่ยมันดันเป็นแบบตอนนี้คือวันนี้ฉันขายได้หนึ่งแสนบาทแล้ว เออ อันนี้ดูได้เลย แสดงว่ามันจะมีรายละเอียดต่างๆเนี่ย เช่นยอดวิว คำสั่งซื้อผู้ซื้ออะไรแบบนี้ต่างๆเนี่ยดูตรงนี้ได้เลย ก็จะมีแท่งกราฟสวยงามนะคะ ให้เราไว้วิเคราะห์ต่อนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของหน้าวิเคราะห์ธุรกิจนะคะ ก็จะมีข้อมูลดังที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นั่นเอง ตรงรูปปฏิทินก็สามารถที่จะ list เป็นวันนี้เมื่อวาน เจ็ดวัน สามสิบวัน สามเดือน หนึ่งเดือน หรือเดือนนั้นเดือนนี้อะไรแบบนี้ได้นะคะ จากตรงนี้นะคะ ต่อไปสินค้าก็คุณจะเห็นว่ามีผู้เข้าชม ยอดเข้าชม อัตราการซื้อจำนวนผู้ชมที่เพิ่มลงรถเข็นนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวของโปรโมชั่นนะคะ ก็ยังให้ดูได้หลายอย่าง เช่น แคมเปญที่ผ่านมาเนี่ยมียอดขายเป็นอย่างไรบ้าง มีอัตราอะไรต่างๆ ผู้เข้าชมผู้ซื้อเป็นอย่างไร นะคะ ซึ่งมักจะอยู่แค่แคมเปญใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่น Payday แคมเปญ Double Digit อะไรแบบเนี้ยนะตัวของ Flash Sale ตัวของเงินคืนทุกวัน โปรแกรม ลาซาด้า คูปองฟรีค่าจัดส่ง Store Flash Sale ยิ่งซื้อยิ่งลด ดูได้หมดว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยเกิดประสิทธิภาพอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็สามารถนำมาต่อยอดและวางแผนให้ดีขึ้นต่อไปได้อีก ในหน้าบริการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลว่ามีผู้เข้าชม มีผู้มาดูแชทนะคะ บางครั้งเราแชทหาลูกค้าในรูปของการบรอดแคสต์ ก็สามารถที่จะมีการตอบกลับโต้ตอบกับลูกค้าในแชทตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ช่วยปิดการขายด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครมีคำถามพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้แนวทางของ การทำ Marketing การทำการตลาดใน ลาซาด้า หรือ Shopee หรือ TikTok นะคะ สามารถที่จะพิมพ์แนะนำมาได้เลยนะคะ ว่าอยากให้พูดเรื่องไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อน บ๊ายบาย